น้ำหวานมาไม่เป็นเวล่ำเวลาเลยถ้ามัดให้แน่ๆเลย จักเน็ตยังบ่ยัง สบายดีเด้อสบายดีทุกคน วันนี้มาแต่เช้าเลยนะน้ำหวานไลฟ์บ่เป็นเวลาเวลาเลยนะหวาน สบายดี ทุกคนตื่นแล้วบ่ โดยสบายดีตอนเช้า ทุกคนกินข้าวกินน้ำกันแล้วบ่ กินข้าวกินน้ำแล้วไป ให้ปิ้งไก่ทำอะไรกัน เป็นแม่ค้าเด้อ เขาเป็นแม่ค้าขายปิ้งไก่ กำลังปิ้งไก่ เฮ้ยปะใช่ไหมปะ ทำอะไรกัน กินข้าวเช้าแล้วบ่ทุกคนกินข้าวเช้าแล้วน้ำหวานยังบ่ได้กินเด้อ น้ำหวานเมาเวียกแต่เช้านี้ยังบ่ได้กินข้าวอยู่ นี่คือบ่ตั้งไว้นี่ นี่ก็ตังมาแล้วนี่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 เออ เออ ใช่ ยังไม่กินเลย ยังบ่ได้กินคือกัน น้ำหวาน แต่ว่าน้ำหวานคืออยากไล่แต่ไล่บ่เป็นเวลาเวลาเลยเนาะว่ะ ถ้าเป็นแม่ค้าได้จ้ะเฮาปิ้งไก่ <laughs> เอาปิ้งไก่ขาย <laughs> น้ำหวานมาแต่เช้านายังไม่ล้างเลย ลุงมาลำไม่ปิ้งให้เอื้อย เฮาปิ้งโครงไก่ น้ำหวานยิ้มหน่อยนะ <laughs> แบบยิ้มแน่นายังไม่สวยเลยทุกคน <laughs> นายังไม่ล้างเลย ตอนแรงพูดหลายครั้งเนาะ นี่อย่ามาไล่ไล่แล้วอย่าไปอาบน้ำ เห็นเห็นสภาพเจ้าของแล้วอย่าไปอาบน้ำกันแล้วว่ะ เบอร์ แม่
บอกว่า
เฮ้ย
เธอแม่ไปหาไง
เอาเอาอันนี้นะ สบายดีครับน้ำหวานด้วยสบายดีนะ เห็นสภาพเจ้าของบริสุทธิ์นะแล้วก็อายอยากไปอาบน้ำเอ้ยไล่สุดเราอยากไป เห็นเจ้าของที่ได้ไปอาบน้ำก็เลย
ตื่มให้ปะเม
เซ็กซี่เบเบ้ โดยสบายดี ลายบ่โดนนะทุกคนลายบ่โดนจะได้น้ำหวานก็ไปช่วยนาละ เอ้ยบอกว่าลายตะแลงคน สิได้วางเวียก บ่แล้วกาว่าเสี่ยวเข้าซ้ำตัวนี้แล้วจะได้ติดต่อว่า บ่อยากให้มันอยู่รอเพิ่นหั้นนะ เฮ็ดแบบนี้มันแรงนะ มีก็เชื่อทำอยู่ ไปเถอะไป ถูกน่ะ เฮ็ดน่ะ คือขนมก็เลยทีเดียว เออ โคน ไม่นะ